หลายสถานที่ในอำเภอหาดใหญ่ของเราน่าสนใจจริงๆนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเที่ยวงานกันได้นะคะ
ข่าวเกี่ยวกับงาน songkran Midnight นะครับซึ่งจะจัดขึ้นแน่นอนครับในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ตามสัญญาที่เราให้ไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปีนี้ ด้วยความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวสงขลาพี่น้องชาวหาดใหญ่เราก็จะร่วมจัดงาน ฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยเราให้ได้นะครับ
สำหรับงาน Midnight songkran ปีนี้เนี่ย เราจับมือกันร่วมกันระหว่าง เทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อบจ.สงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ซึ่งเราจะจัดขึ้น ใจกลางเมืองแห่งนี้ครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เมษายน โดย เราจะจัด ที่บริเวณถนนนิพัทธ์อุทิศสาม ถนนธรรมนูญวิถี และถนนเสน่หานุสรณ์ แห่งนี้นะครับ แล้วก็มี บริเวณ จัตุรัสนครหาดใหญ่ และนอกจากนั้น ยังมีในพื้นที่ บริเวณ บึงศรีบัวนาถข้างศูนย์การค้าไดอาน่าด้วย
กับผมในนาม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้ต้องขอขอบคุณ น้ำใจของพี่น้อง ชาวหาดใหญ่และพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทุกท่านครับที่วันนี้เราได้ ให้เกียรติมาให้กำลังใจในการแถลงข่าวเพื่อที่จะ นำภาพข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศทั่วโลกครับว่า เจตนารมณ์ของพวกเราชาวหาดใหญ่ชาวสงขลา ต้องการที่จะให้เกิดความสงบสุขและ เป็นสถานที่หรือเป็นจังหวัดที่น่าอยู่น่าเที่ยวที่เคารพทั้งหลายครับ ผมอยากจะเห็นภาพ ที่ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน จะได้ส่งไปยังทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะครับผมขออย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันถึงความพร้อม ของการจัดกิจกรรมในหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาของเรานะครับผมขออนุญาตยืนกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าท่านนายกไพรและก็พวกเราทุกคนบนเวทียืนอยู่ครับ นัดหมายพี่น้องสื่อมวลชนครับขออนุญาตเพื่อยืนยันถึงความพร้อม ว่าจากนี้เป็นต้นไปครับ เราชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาจะร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนการ อยู่แบบปกติสุขของพวกเราชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ อย่างต่อเนื่องปีใหม่ไทยไทยโย ปีใหม่ไทยไทยโย
ชาวสงขลาหาดใหญ่ทุกท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ผมเป็นคนต่างถิ่นนะเพิ่งมาถึงแป๊บหนึ่งเนี่ยได้มาทราบและมาเห็นบรรยากาศของการแถลงข่าวในวันนี้ รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเรายิ่งได้รับกำลังใจจากท่านนะฮะที่บอกว่าสงกรานต์นะ songkran เนี่ยชัยโยเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของคนไทยที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรค ตลอดจนความยุ่งยากต่างๆผมในนามของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและในฐานะกรรมการศูนย์บริการความปลอดภัยทางถนนที่อยู่ในส่วนกลางได้เดินทางมาในวันนี้เพื่อแสดงความจำนงขอสนับสนุนนะการกระทำเนินกิจกรรมของสงขลาหาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจัดกิจกรรมเป็นหาดใหญ่ ที่เล่น songkran นะในช่วงของ Midnight ที่เรียกว่า Hatyai Midnight นะ songkran ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้คนไทยเราเนี่ยมีความสุขและมีความสนุกตลอดเทศกาล songkran ยิ่งรายละเอียดของการกิจกรรมที่จะมีการนำเสนอการละเล่นการแสดงต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ประเทศไทยเรานั้น ได้มีกิจกรรมนะเผยแพร่ไปทั่วโลก
ในส่วนของทางสมาคมสมาพันธ์ที่มีหน้าที่ในการที่จะประสานงานในเรื่องของกิจกรรมโดยภายใต้งบประมาณที่เราได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็สสส งบประมาณส่วนนี้เราก็นำมาใช้ในกิจกรรมที่เราได้เตรียมการไว้ทั้งหมด แต่ก็ยังไม่เพียงพอเท่าที่ควรนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนอีกหลายหลายองค์กรนะครับอย่างเช่นบริษัทหาดทิพย์จำกัด ธนาคารธนชาติและก็โดยเฉพาะการบินไทยที่ได้เอื้อเฟื้อ ตั๋วเครื่องบินให้เราในการที่จะ ให้กับคุณสามารถพยัคฆ์อรุณที่จะมาชกมวยทะเลกับคุณสน สตอ นะครับ ที่ เวลานี้ในกิจกรรมต่างๆที่ทางสมาคมสมาพันธ์เราได้เตรียมเอาไว้ทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้วรออยู่เพียงอย่างเดียวครับก็คือ พวกเราชาวหาดใหญ่และก็พี่น้อง ชาวไทยที่อยู่รอบๆที่จะต้องออกมาช่วยกันให้กำลังใจนี้
ในภารกิจอัน
สมาคมสมาพันธ์เองคงจะเกินกำลังถ้าเราขาดผู้ที่การสนับสนุนจากภาคเอกชนที่วันนี้ก็ได้กรุณามาให้กำลังใจกันค่อนข้างเยอะและก็เกือบจากทุกองค์กรผมก็ขอฝากไว้ณที่นี้ว่าจากนี้ไปทุกท่านต้องออกมาต้องออกมาและต้องออกมาช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
ในนามของท่านพลโทจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผู้บัญชาการนะครับซึ่งบังเอิญวันนี้ท่านติดภารกิจเร่งด่วนมอบหมายผมมาทำหน้าที่แทน ก็ขอเรียนยืนยันกับพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่านชาวจังหวัดสงขลาทุกคนนะครับว่าเรื่องความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทุกท่านนะครับเราขอยืนยันอย่างเต็มกำลังความสามารถว่าเราจะไม่มีเหตุการณ์ใดๆนั้นเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดจากนี้ไป
กับผมเองในส่วนของกำลังทหารนะครับ
นะครับ
ในส่วนของกำลังทางฝ่ายรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงนี้อยากเรียนว่าเรา ได้ร่วมมือการปฏิบัติงานกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไม่ว่าทั้งอาสาสมัครทั้งตำรวจทั้งทหาร ในส่วนของผมเองในส่วนการสนับสนุนนั้นก็จะมีท่านแม่ทัพภาคสี่พลโทดวงชัยธรรมสโรรัตน์ได้สั่งการให้เพิ่มเติมกำลังในส่วนต่างๆเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในการปฏิบัติงานของฝ่ายตำรวจ ไม่ว่าน้องๆทหารพรานหญิงไม่ว่าชุดชนะสงครามเจ้าที่ตรวจค้นนะครับและกำลังส่วนอื่นๆเท่าที่ เต็มขีดความสามารถในการสนับสนุนในการปฏิบัติงานนะครับในส่วนของเราทุกฝ่ายทุกส่วนตระหนักดีว่าความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและ เรา ทางฝ่าย จังหวัดฝ่ายตำรวจและฝ่ายทหาร นะครับได้มีการร่วมมือวางแผนในการปฏิบัติงานนะครับก็ฝากความมั่นใจ ให้กับนักท่องเที่ยวและพวกเราทุกคนที่นี้ครับขอขอบคุณมากครับ
วันนี้ได้หมดเลยนะคะเริ่มมาต่อแถวก่อนได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะรดน้ำพระก่อนเรากันนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญชาวหาดใหญ่เลยนะคะเรียนเชิญชาวหาดใหญ่นะคะได้ส่งน้ำพระนะคะหลังจากส่งน้ำพระเรียบร้อย
ร่วมกิจกรรมของเรานะคะ เราก็จะมีพิธีกรรมหนึ่งก็คือในการส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากพระท่านชุมพลสุอาจารย์
ค่ะ ของน้องๆนะคะเป็นการละเล่นพื้นบ้านของหนูน้อย songkran ด้วยนะคะรวมไปถึงยังจะมีการแสดง